ความคิดความอ่าน นั่นก็คือว่าแม้ว่าจะมีความร่วมอากาศร้อน แต่ว่าใจเรามั่นคงในบุญกุศล พูดถึงพระพุทธเจ้า ก็มีบริโภคเจดีย์อยู่ในที่นี้ด้วย บริโภคเจดีย์หรือประมาณเท่านั้น จะบวกลบก็ไม่เท่าไหร่ ก็ได้มาพึ่งพา นะเรียกว่าพึ่งพาบารมี แล้วในที่สุด
ยะถาวาริวะหาปู ราปาริปุเรนติสาคารัง
พิธีจบลงอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอเรียนเชิญ ท่าน เข้ารับประทานอาหารหลังจากที่พระสงฆ์ได้ ฉันภัตตาหารนะครับ แล้วก็ ผู้มีเกียรตินะครับที่ ท่านสวดสาธยาย ลานวัดได้จัดอยู่ที่จุด ณโรงแรมนะครับอยู่ข้าง ตรงศาลาที่พระสงฆ์ได้ฉันภัตตาหาร ทีนี้ส่วน ทางกำลังพลจาก ศาลาที่ โดยเฉพาะคันที่สองนะครับ ออกไปแล้วในช่วงนาทีที่ ได้ท่านทำบุญยาส่ง อยู่ตรงนี้นะครับก็ขอให้ท่านได้เคลียร์ ดอกไม้ ที่อยู่ ด้านหน้านี้นะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ พิธี ในลำดับต่อไปนะครับก็ขอ ให้เจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ เมื่อเช้าขอเรียนเชิญ ส่วน การรับประทานอาหารนะครับก็ถือว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้น
ในโอกาสฉลองพุทธเจดีย์ก็ขอเชิญท่าน ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ จากตรงนี้สถานนะครับเพราะว่าช่วงที่เจ้าพิธีนะครับกำลังจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะประกอบพิธี พระราชพิธีหลวงนะครับเราขอ อนุญาตช่วงนี้นะครับ พิธีในวันนี้นะครับก็เป็นพิธี ในการฉลองพุทธเจดีย์อุดมวรเวทอาจารยานุสรณ์ ในช่วงเช้ามีพิธีบวงสรวง มีพิธี อัญเชิญฉัตรแล้วก็อัญเชิญพระพุทธรูปประจำทั้งสี่ทิศ ในช่วงบ่ายเป็นพิธีสำคัญก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้แทนพระองค์ เชิญผ้าไตรพระราชทานเพื่อเปลี่ยนแล้วก็ประดิษฐานให้แก่หลวงปู่เจียมปฏิสโยในช่วงบ่ายครับ
ในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงของการ
ตมังอาระโวจนิวาโตจะสันโตติจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอ ปิตังอินวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปฏิตันตสตังปัสสันตาจัตตาริ ตานิยมปฏิอา
Sokaṃ virajaṃ khemaṃ
ที่ทางวัดนิมนต์มาเพื่อสวดทักษิณานุปทานนะครับ ขอความกรุณาท่านได้ไป มีอีกชุดหนึ่งครับ มีอีกชุดหนึ่งครับ สาธุ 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 ตบหน้าใครคนนั้นรับ ตบหน้าใครคนนั้นรับนะครับ ตบใส่หัวใครคนนั้นก็รับนะครับ สาธุครับ สาธุ สาธุครับ สาธุครับ
โอ้ รถทะเบียนยกเครน